ถึงแล้ว สวัสดีค่ะมาเช็คอินค่ะ
นี่คีย์การ์ดค่ะ
เฮ้ยแกนี่เอง เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ แกมายุ่งเรื่องกับผัวฉันทำไม
เป็นใครมาจากไหนอะฉันไม่รู้จักเลย
ฮะ จะมายุ่งเรื่องทำไม
ฉันไม่รู้จักไหนเป็นใครมาจากไหน
ฉันรู้นะอย่ามาโกหกตอแหล
ไหนหลักฐานเอามาดูหน่อย
แกนี่มันโกหกจริงมายุ่งเรื่องของฉันทำไมฮะแกนี่แหละ
ฮ่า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 เฮ้ยน่าขำฮ่าฮ่าฮ่า
อิชะนี นี่
ไหน
ฉันไม่สนใจหรอก
ไหน
แกมายุ่งเรื่องกับผัวกูทำไม
นะฉันมีหลักฐานนี่ไง
ฮะแกมันโกหกเก่งจริง
นี่ไงหลักฐานอ๋อโอ้ย
นี่ แกนี่นะมันจริงๆเลย แกมันโกหกหน้าด้านๆแกมันเป็นกะหรี่ขายตัว ฮะแกมันโกหกตอแหล หน้าด้าน มีความสุขแล้วใช่ไหมมันเรื่องของฉันเนี่ย แกนั่นแหละ
อืมอืม อืม
อืม เดี๋ยวโทรหาลูกหน่อยดีกว่า ไม่รู้ว่าว่างอยู่หรือเปล่า หรือว่ายุ่งทำงานอยู่หรือเปล่าก็ไม่รู้ เอ๊ะเดี๋ยวลองไปดูเฟซลูกหน่อยดีกว่า ว้ายตายแล้ว ทำไมไปทะเลาะกับเขาล่ะ แล้วไปโพสต์เฟซบุ๊กอะไลฟ์เฟซบุ๊กด้วยอ่ะ ตายแล้วลูกฉัน โอ้ยปวดหัว
อืมอืมเนี่ยฉันอะเพิ่งไปทะเลาะกับเขามาเขาบอกว่าฉันเป็นคนขายด้วยไปแย่งผัวเขาฉันเพิ่งไปทะเลาะกับเขามา
อืม เธอมีหลักฐานหรือเปล่า แจ้งตำรวจจับได้นะ
ขอบคุณนะที่ช่วยฉันช่วยหน่อยนะ
อ๋อจ้าจ้าจ้า
ครับ
เขามีปัญหาเรื่องการโพสต์เฟซบุ๊กค่ะคุณตำรวจ
อืมไหนดูหลักฐานหน่อยสิครับ
เป็นเรื่องเมียหลวงเมียน้อยผัวผัวเมียเมียละค่ะ เดี๋ยวลองดูเฟซบุ๊กนะคะ
อืมโอเคครับผม
ใจเย็นๆก่อนนะเธอใจเย็นก่อน
เฮ้ย ค่ะแม่
นี่แกนี่นะ ฉันละอายจริงๆเลยมันผิดกฎหมายนะที่ไปโพสต์เฟซบุ๊กแบบนั้นน่ะแกรู้ไหมว่าผิดพรบนะจะโดนปรับแสนหนึ่งนะแกจะต้องรู้สิฉันก็สอนแกดีแล้วนะแกรู้ไหมเนี่ย
อืมก็ขอโทษนะแม่ต่อไปจะไม่ทำแล้วนะแม่ทำให้แม่เนี่ยเสียใจขอโทษจริงๆไม่ได้ตั้งใจนะแม่ต้องให้เกิดเรื่องแบบเนี้ยอืม ต่อไปก็จะเชื่อฟังแม่นะ ขอโทษนะคะแม่
ต่อไปอย่าทำอย่างนี้อีกนะลูกรู้ไหม อื
ค่ะ
ม
สวัสดีค่ะ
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 ดิฉันน่ะต้องขอโทษแทนลูกฉันด้วยนะคะนี่แก ขอโทษเขาเดี๋ยวนี้เลยนะ ตอนนี้เลย
ได้ค่ะแม่ขอโทษค่ะ
ขอโทษเหมือนกันค่ะ
ถ้าไม่โกรธเนี่ยก็จะขอกอดได้ไหมคะ
ได้ค่ะ